สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดียามค่ำคืน ฝนตกนะฮะ เมื่อสักพักก็จอดนอนที่ปั๊มนะ ตอน กี่ทุ่มนะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม จอดนอนที่ปั๊ม เงียบไป น่าจะ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอยู่นะ ตอนนี้เวลาก็ตี 1 ครึ่งแล้ว นะครับ มุ่งหน้าตอนนี้เดินทาง มุ่งหน้าจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าผมขับไม่ไวครับ ความเร็วประมาณ 60 <laughs> พอจากโมงมาดิ ความเร็ว 60 นะ 10 ล้อแซงได้นะฮะ 10 ล้อแซงไปหลายคันแล้วนะ แต่ชิดซ้ายอยู่นะ ไม่อยู่เลนขวานะครับ เพราะว่ารถเรารถช้า ขับไปเรื่อยครับ คืนนี้ฝนก็ ตก บรรยากาศยามค่ำคืนทางก็จะมืดๆหน่อยนะ มองไม่ค่อยจะเห็นทางเท่าไหร่นะครับ ก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวไป ดูการแถลงข่าวของ ไปฟังการแถลงข่าวเนาะ ของ ทนายอนันตชัยนะครับ ที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์เนาะโน่นนะทางช่องเม็ก ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับคดีความนะ เกี่ยวกับมีอยู่ 3-4 ประเด็นนะเท่าที่ดูนะกำหนดการที่เขาแชร์ในเพจของเราเนาะ ก็ ของหลวงตาอะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรอดูกำหนดการอีกทีนึงนะครับว่า ยังไงนะ เดี๋ยวตอนเนี้ยคือ พยายามให้ไปถึง ก่อน 11 โมงนะทำยังไงนะ วิ่ง 60 จะถึงไหมเนี่ย <laughs> นะฮะอยู่ หนองบุญนาคนะครับที่แรกผมคิดว่าหนองจีไม่ใช่นะหนองบุญนาคตอนนี้นะ อยู่หนองบุญนาค เวลา ตี 1 ครึ่งนะ เอาขับไปเรื่อยครับน่าจะทั้งคืนแหละครับวันนี้ ส่วนหนทางบางช่วงก็มืดนะครับ ก็มืดหน่อยนึงนะ FC อาจจะมองไม่เห็นทางนะครับ เพราะว่ามืดนะ จะมีช่วงมืดช่วงสว่างเนาะ อยู่ หนองบุญนาค นะแวะนอนที่ปั๊ม PT เมื่อกี้ งีบไปหน่อยนึงโอเค สดชื่นละ นะไม่งั้น นะถ้านอน รวดเดียวก็คงนู่นแหละสว่างเลยนะ ถ้าสว่างเลยไม่ไปแน่นอนนะเพราะว่า ไม่ทัน ไม่ทันนะ ฉะนั้นเนี่ยนะเรา ต้องเดินทางคืนนี้เลยนะ เพื่อให้ทันกำหนดการแถลงข่าวพรุ่งนี้นะครับ ส่วน ที่บ้านดงมาไฟนะครับ กับการตามข่าว การหายตัวของ คุณตาบุญนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของลุงเหี่ยวเนาะ ซึ่งได้หายตัวไป โอ้นะกี่วันแล้วเนี่ย12 วันเนี่ยวันนี้ก็ถ้านับวันนี้ก็นะพรุ่งนี้ก็วันที่13นะ ของการหายตัว ก็ เรางมหากันเต็มที่ครับนะครับ ทุกตารางนิ้วเลยในบริเวณบ้านเนี่ยก็ว่าได้นะ งมหากันแบบเต็มที่เลยนะครับปูพรมค้นหาเจ้าที่ ทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะ200 นาย300 นายรวมทั้งชาวบ้านมาช่วยกันตั้งหลายวันนะ ไม่เจอนะครับ ไม่เจอแล้วก็ หลังๆเนี่ยนะ ก็ทำยังไงแล้วเนาะก็พึ่ง หมอดูพึ่งคนทรงแหละนะครับ ก็ตามแต่ที่ทำยังไงก็ขอให้เห็นพ่อเนาะ ใครแนะนำอะไรมา แกก็รับหมดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ คุณยายนะ อายุ90 กว่าปีนะครับ คนในหมู่บ้านนั่นแหละนะครับ เป็นคนเก่าเฒ่าคนแก่เนาะ ก็เตรียมขัน8กับขัน5นะครับ เอาเหล้าเนาะหมากพลูนะครับ เอามา ถวายเจ้าพ่อนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่า บอกกล่าวให้เปิด ที่เปิดทางนั่นแหละนะ ก็ทำตามความเชื่อครับ นะแต่ว่า เท่าที่ผม ฟังคุณตาเหี่ยว แกก็ว่าแกจะหาต่ออยู่นะ แต่เป็นลักษณะหากันเองในครอบครัว นั่ง พินิจพิเคราะห์อยู่ในบ้านนั่นแหละนะครับ คิดว่าตรงไหนที่แกเคยไปแล้วเจออะไรเงี้ยหรือว่า ตรงไหนที่ว่า สงสัยไปหาเพิ่มอะไรประมาณเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าพวกเราก็คงต้องกลับนะครับ เพราะว่า นะอยู่ๆนะเพื่อนก็บอกว่ากลับกลับกลับนะ เพราะว่าเอ้าถ้าเขากลับเราก็กลับนะเพราะว่าหลายอย่าง <laughs> หลายรอบแล้ว พื้นที่ มันอยู่ในป่าในเขานะในภูเขาลึกนะครับ การหลับการนอนก็อย่างที่เห็นนอนในรถเนาะ นอนนอกบ้านนั่นแหละไม่นอนตรงนั้นนะเราก็นอนนอกบ้านนะ ตรงหน้าบ้านลุงเหี่ยวแหละ ก็เลยว่าเอ้าถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็กระไรกระไรอยู่ก็เลยกลับนะ ก็ประมาณนั้นครับ รอฟังผ่านเพจนะ ผ่านเพจผ่านอะไรของเมืองโคราชดูว่าเป็นยังไง นะครับกับการหายตัว ของคุณตาเหี่ยวนะครับ แต่ว่าทางเจ้าที่เขาก็ไม่ทิ้งหรอกทางนายอำเภอหรือว่าทาง ผู้ใหญ่บ้านนะ ขอให้มีเบาะแสใหม่นะครับมีเบาะแสใหม่ความน่าจะเป็นความเป็นไปได้อะไรประมาณนี้เขาก็คงมาช่วยนะครับ นะเขาบอกว่าแกล้งมาได้เลยทางกู้ภัยต่างๆเขาบอกถ้ามีเบาะแสใหม่เขามาช่วยนะครับ มาช่วยหาอีกรอบนึง แต่ถ้ายังไม่มีก็ นั่นแหละนะถ้าแบบ จะควานหากันแบบ ไปเรื่อยๆเนี่ยมัน เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรเพราะว่าตามหลักกู้ภัยเนี่ยนะ เท่าที่ทางกู้ภัย เขาว่า รัศมีนะรอบทิศทางเนี่ยนะ600 เมตรหรือ1 กิโลเนี่ยเขาหากันเต็มที่แล้วละเอียดยิบเลยนะ แล้วก็ตรงจุดที่ คุณตาเหี่ยวไปประจำเนี่ยนะ ตรงเนินบนเขาหลังบ้านหลังเก่าตรง ท้ายไร่เนี่ย เขาก็ไปงมละนะในบ่อที่เจอ ไม้เท้าตรงริมบ่อเนาะนี่เขาก็ไปงมไปอะไรละ นะ ใช้มอเตอร์ไซค์วิบากนะจากชมรมมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ของจังหวัดนะ ร่วม20 กว่าคันนะวิ่งนะตามลัดเลาะตามหาเนาะเอารถอะไร นะรถพ่วงบรรทุกเรือนะเห็นไหมแซงไปแล้วนะ ผมเร็ว60ครับ ในเพื่อนละเห็นไหม แต่ละอองน้ำจะเยอะหน่อยนึงนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกเมื่อกี้ฝนซาแล้วก็ ดินยัง พื้นถนนยังไม่แห้ง พอไม่แห้งเนี่ยมันก็จะมีเวลารถวิ่งมันก็จะมีไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาเนี่ยฮะละอองน้ำพุ่งขึ้นมา ต้องปั่นไปเรื่อยๆฮะ เอานี่แหละครับการเดินทางค่ำคืนนี้เป็นอย่างไร นะแอดมานาก็คงเดินทางไปเรื่อยๆครับให้ทันเนาะให้ทันกำหนดการเขา เพื่อได้ทำข่าวนะ ฮะที่ วัดบ่อน้ำพระอินทร์พรุ่งนี้นะ การเดินทางก็ยังคงดำเนินต่อไป นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ